สมาคมชาวใต้จังหวัดสมุทรปราการ แถลงข่าวประชาสัมพันธ์ เตรียมจัดงานแสดงสินค้าจากโรงงานและพี่น้องชาวใต้ Factory Outlet Fair 2025 ระหว่างวันที่ 5-14 ธันวาคม 2568 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 TV ค่ะ
เมื่อวันพุธที่ 22 ตุลาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา ที่ร้านบ้านเกาะยอ ถนนสุขุมวิทสายเก่า ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ สมาคมชาวใต้สมุทรปราการ แถลงข่าวประชาสัมพันธ์ เตรียมจัดงานแสดงสินค้าจากโรงงานและพี่น้องชาวใต้ Factory Outlet Fair 2025 โดยมีนายไพรัตน์ จันชัยแก้ว นายกสมาคมชาวใต้สมุทรปราการ เป็นประธานกล่าวเปิดงานแถลงข่าว ข้อมูลการจัดงาน พร้อมด้วยนายชาญณรงค์ รมทอง เลขานุการจัดงาน สมเกียรติทองเหลือ อรุณบุญเพชรทอง ถาวรรัตนพันธ์ คณะกรรมการฝ่ายจัดงาน และป๋าเท็ดดี้โลโซ ร่วมกันแถลงข่าว สมาชิกสมาคมชาวใต้สมุทรปราการ เข้าร่วมงานแถลงข่าวค่ะ โดยสมาคมชาวใต้จังหวัดสมุทรปราการกำหนดการจัดงานสมาคมชาวใต้สมุทรปราการ Factory Outlet Fair 2025 ในวันที่ 5-14 ธันวาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ณ ลานอเนกประสงค์เยื้องหมู่บ้านพฤกษา 106 สมุทรปราการ ถนนตำรุบางพลี ตำบลแพรกษาใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะ โดยทางสมาคมมีนโยบายการจัดงานขึ้น เพื่อสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ รวมถึงพี่น้องประชาชน ดังนี้นะคะจึงจัดหาทุนดำเนินกิจกรรมของสมาคมพี่น้องชาวใต้ทั่วประเทศ โดยรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานจะนำไปจัดซื้อจัดหาวัสดุอุปกรณ์ ข้าวของเครื่องใช้เครื่องอุปโภคที่จำเป็นนำไปมอบให้ทหารชายแดนที่กำลังปกป้องรักษาชายแดนไทย จากสถานการณ์ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้นะคะ และรายได้ส่วนหนึ่งจะดำเนินการดูแลบรรเทาทุกข์พี่น้องตามเหตุสถานการณ์ต่างๆต่อไปค่ะสำหรับสมาคมชาวใต้สมุทรปราการได้จดทะเบียนยกฐานะจากชมรมชาวใต้สมุทรปราการ ซึ่งได้มีประวัติบันทึกไว้ว่า ราวปี 2540 พี่น้องชาวใต้ 14 จังหวัดในสมุทรปราการ ได้รวมตัวกันตั้งชมรมชาวใต้สมุทรปราการขึ้นมา โดยมีนายสุรเชษฐ์ คุยยกสุย ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านในขณะนั้นเป็นประธานชมรมคนแรก และได้มีการจัดกิจกรรมสังสรรค์เพื่อหารายได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ และสาธารณประโยชน์มาอย่างต่อเนื่อง กระทั่งปีพ.ศ.
2556 กรรมการบริหารชมรมขณะนั้นมีความประสงค์จะยกฐานะให้ชมรมชาวใต้สมุทรปราการเป็นองค์กรที่สามารถทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์อย่างเป็นทางการมากยิ่งขึ้น จึงได้มีมติจัดตั้งเป็นสมาคมขึ้นนะคะ โดยมีนายไพรัตน์จันชัยแก้ว นายเฉลิมจันเภา และนายพิสิทธิ์ดมทอง เป็นผู้ยื่นขอจดทะเบียนก่อตั้งสมาคมเมื่อปีพ.ศ. 2550 และมีนายไพรัตน์จันชัยแก้วเป็นนายกสมาคมคนแรก มีกรรมการบริหารสมาคมชุดก่อตั้งทั้งหมดรวม 15 คน ต่อมาสมาคมชาวใต้สมุทรปราการได้รับการสนับสนุนจากผู้ประกอบการ และพี่น้องทั้งชาวใต้และชาวจังหวัดสมุทรปราการ จนสามารถจัดซื้อที่ดินของสมาคมได้เป็นที่เรียบร้อย มูลค่า 1 ล้านเศษ ไว้เพื่อสร้างสำนักงานและที่พักพิงให้พี่น้องชาวใต้ที่ต้องการที่พักชั่วคราวในอนาคต และเพื่อเป็นสมบัติให้ลูกหลานของชาวใต้สืบไปค่ะ การจัดงานสมาคมชาวใต้สมุทรปราการได้ดำเนินการจัดงานมาเป็นระยะเวลา 12 ปี โดยการจัดงานจะจัดขึ้นทุกสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนธันวาคมของทุกปีนะคะ ในการจัดงานมีวัตถุประสงค์เพื่อให้พี่น้องชาวใต้ทั้งในสมุทรปราการและพี่น้องพันธมิตรใช้รวมตัวพบปะสังสรรค์ อีกทั้งยังมีกิจกรรมเพื่อส่งต่อสาธารณประโยชน์ในเรื่องต่างๆอย่างต่อเนื่องค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวใต้สมุทรปราการและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ปีนี้สมาคมชาวใต้สมุทรปราการ ได้จัดงานประเพณีอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ จัดงานพิเศษกว่าทุกครั้งนะครับได้ยกระดับงานสมาคมชาวใต้สมุทรปราการเป็นงานสมาคมชาวใต้สมุทรปราการ Outlet Fair 2025 นะครับ งานระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม 2568 ถึงวันที่ 14 ธันวาคม 2568 ในปีนี้จุดประสงค์ใหญ่ของการจัดงานก็คือ จัดงานสมาคมชาวใต้สมุทรปราการตามวัตถุประสงค์ของงานแล้วแต่จะเพิ่มด้วยการนำสินค้าอุปโภคบริโภค นะครับมาร่วม ขายให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการและผู้ที่มาร่วมงานได้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ในราคาขายตรงจากโรงงานหรือในราคาพิเศษ สำหรับงานนี้ ในงานนี้นอกจากจะมีสินค้าโดยตรง จากโรงงานผู้ผลิตแล้วยังมีการแสดงทางด้านการบันเทิงครบทั้ง 10 วันนะครับแล้วยังมีศิลปินดาราและผู้ช่วยเหลือในการจัดงานทุกภาคส่วนมาสร้างงานให้มีคุณภาพ มีความทันสมัยและยกระดับงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด กับผู้มาร่วมงานและประชาชนในพื้นที่จังหวัด นี้นะครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญพี่น้องชาวใต้และไม่ใช่ชาวใต้ทุกภาคส่วนนะครับมาร่วมกัน มาชมประเพณี สังสรรค์ของชาวใต้ มาซื้ออาหารการกินของชาวใต้และไม่ใช่ชาวใต้ และมาซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สำหรับพี่น้องประชาชน นี้นะครับในวันงานด้วย
เป็นประจำทุกปีนะครับ ก็กราบเรียนเชิญ มาสนุกสนานกัน แล้วก็ ร่วมซื้อของแล้วก็ร่วมพูดปะพูดคุยนะครับ ความสนุกยังคงเดิมครับ รักกันครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ